เกอร์ผมมาวะ
ไอ้ระวังปีนระวังปีนเดี๋ยวกูเล่นให้ไซก้า
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ติดตาย
เฮ้ยทำไมรูดไม่หมดวะ เยี่ยมันถึกกันขนาดนั้นเลยเหรอ
User joined your channel. User left your
แปดห้ากูยิงแตกไปสามสี่ตัวแม็กหมดเฮีย
ตายหนึ่ง
แพ้ดิ
โอ้ไม่มีเยอะแล้วแล้ว
ไปไว้หลังหน้า ดินแดงสู้ๆผมลงมาแม็กมา
User joined your channel.
โอ้ยสตีน
เริ่มไหนครับ
ดินแดงหลังมาเฮ้ยต้นไม้นี่นี่
สามสิบสาม
ต้นไม้นี่นี่ต้นไม้
บนบ้านเยอะไปแล้วอ่ะ
อันนี้มันยิงพี่
ข้างล่างบ้านเลยดิ
ยิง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  ยิง ยิง ขอแม็ก
เฮ้ยถอยดิใครแม่งมาโดดขวางกูตั้งหนาวะ
ผมไม่มีแม็ก
พี่ต้าเอาที่ไปเล่นบ้างพี่ต้า
ไม่เป็นไรไม่นึง
เฮ้ยใครมีบันเดตดรอปบันเดตให้หน่อยกูหมดแล้ว
ตายหนึ่ง
สวยสวยมันถึงกันหมดแล้วเคาะไม่ดีตรงโล่อะ
กูยิงแตกหมดเลยกูยิงแตกหมดเลย
เล่นนี้เก็บเล่นนี้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยโดดโดดขึ้นหลังโดด
ไม่เราตีหลังได้อ่ะใครใครใครตายเกิดมาตีหลังให้เพื่อนสบายเลยเนี่ย
พยายามแล้วพยายามวิ่งเข้าแล้ว
ตายหนึ่ง
กำกำลังวิ่งเข้าหลัง
กูไม่มียาเล่น
หลังไว้ก่อนหลังไว้ก่อนกำลังวิ่งเข้าหลัง
ตายหนึ่ง
มียาวเหรอฮัลโหลยาหน่อย
ตายหนึ่ง มาดิพี่มาดิ ไอ้ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้โหตายเฮีย
โอ้โห เยอะจังวะ
Young son of man, get the cash when I can. Got a pint for the low in the bag and them sands. So if I shout it, come and die for me.
She sees him walking in a straight line. That's not really her style. And they all got the same heartbeat, but hers is falling behind. Nothing in this world could ever bring them down. Yeah, they're invincible, and she's just in the background. And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool Kids, like the cool kids.
เฮ้ย
He sees them talking with a big smile, but they haven't got a clue. Yeah, they're living the good life, can't see what he is going through.
ท็อปอย่าอย่ายิงอย่างนั้นท็อป
They're driving fast cars, but they don't know where they're going. In the fast lane, living life without knowing. And he says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to get it. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. And they said, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to get it. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. Like the cool kids.
ขอหนึ่งขอหนึ่งเดินไปเลยเก็บพี่เก็บเก็บเอามาเดียว
เฮียตีหนึ่งนะนอนดีกว่า
วุดวุดวุด
กินก่อนนอน
โล่เปล่าต้า
มามามันมาแล้วมาแล้ว
เจอไอ้ต้าเจอพี่เจอกันทุกคน
มันชิดบ้านแล้ว
User left your channel.
ใจหนึ่งใจหนึ่งมาเอาดิมาฝั่งนี้ดิยิงฝั่งหลังบ้านดิเฮ้ย
ตรงไหนวะพี่
มิดยูไม่ยูหนึ่งสองสองมิดยูหลังบ้านเนี้ย
เฮ้ยสองชั้น
เร็ววิ่งแต่ว่าเร็วหลังบ้านฝั่งนู้นฝั่งนู้นแล้วเร็ว
มีตัวลอย ผมว่าจะไปเจอโอเคเครื่องตัวเอง
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
กูมีกี่ตัวครับ
เยอะอยู่นะ
เอาดิเอาดิ
แตกแตก
ซิกแตกซิกแตกซิกแตก